เก๋งน่ารักตะมุตะมิค่างวดถูกๆ 2,500 บาทนี่เลยนะสวิฟน่ารักตาฮักตาฮักตามัก ตาฮักตาฮักตะมุตะมิโอ้ว้าวยาก ผ่อน2,500ครับ New Suzuki Swift ปี 2020 นะชุดแต่งรอบคันแม็กใหม่ยางใหม่โอ้โหโคตรแจ่มเลย นะเริ่มผ่อนเดือนแรกมกราคมกุมภามีนาค่อยไปจ่ายค่างวด เอาโคตรสุดดิ
โคตรสุด
รับหรือไง
ดูมุมกล้องอยู่
โอเคโอเค มาดูท้ายเลยแล้ว แต่เสียงเขาก่อสร้างข้างหน้าไม่รู้ว่าเสียงจะเข้าหรือเปล่าเนาะ นะ มาดู ดากเดิมหมดครับ นะรถไม่เคยติดแก๊สรับประกันให้ตรงนี้ติดแต่ NGV กับ LPG
โอ้โหโคตรสุดอีกแล้ว
หยอกไม่เคยติดทั้งสิ้น อ้าว ท่อคู่ด้วยท่อคู่ด้วย นะยางสีขาวโอ้ยางแก้มขาววัยรุ่นเขานิยมวัยรุ่นเขาชอบเลยเกียร์ออโต้ไม่หลักหมื่นโล นะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดนาเฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อครับแม่โคตัดไม้เผาทานเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพฟรีดาวมาเลย ผ่อน 2,500 เครื่องเดิมๆร่องแก้มเดิมๆฝากระโปรงไม่ขยับเลย โอ้โหโคตรแจ่มคันหน้าเดิมๆเอา6 เดือนแรกผ่อน 2,500 บาทหลังจากนั้นผ่อนราคาเต็มที่ 6-7 พันไอเสมรถซิ่งจัดให้พิมพ์คำว่าสุดสุดมันสุดยอดไอดีไอเสมรถซิ่งฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋าสวัสดีปีใหม่ทุกท่าน FC ทุกคน